ร็จแล้วมากินด้วยกันจ้า ยั่วๆจ้ายั่วๆยั่วๆจ้ายั่วๆยั่วยั่วจ้า วันนี้ วันหยุดนะคะ ก็จะแกงบวชฟักทองนะคะ อันนี้แช่น้ำปูนเรียบร้อยแล้ว ก็ใช้กะทิซองที่บ้านเรานะคะ นะก็ ไม่ได้ทำคลิปนานแล้วนะคะ เราก็ทำงานทุกวันก็ยังไม่ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆ เดี๋ยวไปหานะคะ เป็นวันนี้เป็นวันหยุดเมื่อวานก็หยุดแต่ว่าเมื่อวานทำงานบ้านนะคะโอ้ยบ้านรกมาก เรียกว่า ยายเป็นคนไม่แข็งแรงนะคะ พอทำงานวัน ทำงาน6วันหยุด1วันเนี่ย เราก็จะสุขภาพไม่ดีนะคะ เราก็เลย ไม่ได้ทำงานบ้าน พอหยุดวันเราก็พอกลับมาบ้านเราก็หมดแรงแหละอันนี้บอกตรงๆ แล้วบ้านเรามีสุนัขมีแมวนะคะ มันก็จะเป็นฝุ่นนะคะ ก็ เป็นขนนะวันนี้เลี่ยมนะคะ ดูสิคะเลี่ยมเลยนะคะ ภูมิใจมีบ้านเลี่ยม นี่คือน้องแมวตัวใหม่นะคะ แต่ยาย ก็ยังไม่เรียบร้อยดี อันนู้นที่ว่า รกลุงลังเนี่ยก็คือมันออกมาจากรถบ้านนะคะรถบ้าน ส่วนโต๊ะตัวนี้กั้นไม่ให้โอ้ยล้นนะคะล้นล้นล้น โม้เกินล้นเลยดูซิวิเสียดายน้ำกะทิ โอ้ตาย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  ล้นเลยโม้เปิดไฟแรงเกินดูสิเนี่ย อุ้ย ซองเดียวนะคุ้มค่ามากเลยค่ะ ดูสิ ข้นเลยนะคะนี่ โอ้ย เป็นกะทิยี่ห้อหนึ่งค่ะ จากประเทศไทยเราเอง แต่ว่ายายยังไม่บอกนะคะ ว่าคือเขาคือยี่ห้ออะไร เพราะเขาไม่ได้จ้างเราแล้วเดี๋ยวไปติดนะคะ ดูสิ ซองเดียวนะคะ ล้นเสียดายดูสิโหลหกไปต้องเยอะ โอ้ยเสียดายมาก เดี๋ยวต้องมานั่งเช็ดอีกอุตส่าห์ทำความสะอาดเมื่อวานนี้ โอ้ยยายนี้นะ โมตะโมโมตะไปโชว์ความสะอาดของบ้าน ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะเอาฟักทองไปเทนะคะ ไปเทใส่นะคะ ไปเทใส่นะคะ ฟักทองไปเทใส่เลยค่ะ อันเนี้ยดูกะทิข้นมากเลย แล้วยังไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว น้ำตาลจะเป็นรัด คือ แค่นี้ก็พอแล้วไม่ต้องกินมันมาก เพราะว่าเรามีอายุแล้วน่ะ เอาแค่ว่า เป็นแกงบด ก็พอแล้วนะ โอ้ย ต้อง ติดขัดติดขัดแป๊บหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันตอนที่ว่าใกล้ๆจะเสร็จแล้วก็แล้วกัน ใส่ลงไปแล้วนะคะฟักทองนี่เหลืองน่ากินมากเลยนะคะ เดี๋ยวรอเขาเดือดรอเขาสุกเราก็จะใส่น้ำตาลนะคะ นี่ค่ะ เหลืองน่ากินมาก เปิดไฟเร่งนิดนึง อุ๊ย แก๊สไม่มีตั้งนานแล้วตายแล้ว ดีแต่ไม่บึ้ม เอาแค่นี้ก่อน อุ้ยเมื่อกี้น้ำล้น น้ำกะทิล้น ทำไฟทำแก๊สดับเราก็ไม่ได้ดูนะคะ พอมาเร่งมีแต่ลมนะคะ พออู้ดีเดี๋ยวไปถ่ายดู อันนี้คือเหลืองมากเลยนะคะ ก็รอเขาเดือดแล้วก็จะใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ก็มาทำคลิปบ้างอะค่ะ ยังไม่ได้ไปหาเพื่อนๆ ก็คือทำงาน6วันหยุด1วันนะ ก็เลย ถามว่า ทำ YouTube ดีไหม ดีค่ะ มีความสุข แต่ว่าเวลาเรามันไม่ค่อยมี เราไม่ได้ว่าง อย่างคนที่เขาทำนาทำไร่ก็ถ่ายไปอะไรไป แต่เรางานเราถ่ายไม่ได้ เพราะงานเราเป็นงานคนไข้ ถ้างานคนไข้นี่เราไปถ่ายคนไข้ที่นี่ผิดกฎนะคะ ห้ามให้เห็นตัวคนไข้ ห้ามให้เห็นอะไรทั้งนั้น คืออันนี้เขาเป็น ห้ามเด็ดขาดคนที่นี่นะคะ คนที่ประเทศเยอรมันห้ามถ่ายรูป คนไข้ ห้ามเอาประวัติของคนไข้ไม่ว่าเขาจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ห้ามเอาไปพูดหรือเอาไปโฆษณาอะไรเด็ดขาด เขาจะป่วยไปไหนก็แล้วแต่ห้าม คนที่ทำงานในนี้เอาไปบอกเล่าแม้กระทั่งคนที่บ้านนะคะ กะทิเริ่มแตกมันแล้วนะจ๊ะ ก็เคี่ยวเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวน้ำล้นอีกเสียดายกะทิ นะคะ รอให้ฟักทองสุกก่อนนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลนะคะ สีเหลืองน่ากินมากเลยค่ะ ก็ หาวันหยุดยากมาก ช่วงนี้ยังมีแรงอยู่ก็ทำไปนะคะ เดี๋ยวไม่มีแรงแล้ว เราก็จะไม่ทำ สามีก็จริงๆแล้วเขาก็ อีก3ปีเขาก็จะปลดเกษียณแหละ แต่ว่าถ้าเกิดเขาทำต่ออีก5ปีเขาก็ได้เงินสูง เงินเกษียณ 2,000 ยูโร อันนี้เงินเกษียณนะคะ เขาก็ว่าจะทำต่อ ก็ดูก่อน แล้วแต่อารมณ์ เพราะว่า แล้วคนแก่อะ คือ ได้ผู้จัดการใหม่ก็ไม่ค่อยจะถูกใจกันอะไรอย่างนี้มันก็ นะ เขาก็ไม่ไล่ออกสักที อยากให้เขาไล่ออก จะได้เงินไอ้เนี่ย ถ้าเขาไล่เราออกอ่ะ เขาเชิญเราออกอ่ะ แฟนจะได้เงินในนั้นเยอะ เงินสะสมเยอะมาก ไม่เหมือนบ้านเราค่ะ ไล่ออกแล้วไม่ได้อะไร แต่บ้านที่นี่ถ้าไล่ออกนะ ได้ อย่างน้อยก็ได้ ถ้าไม่ได้เต็มก็ได้ครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งหนึ่งก็เยอะมากแล้วนะคะ แล้ว แต่ว่าเขาก็ทนทนทำไป ถ้าเกิดไม่มีปัญหาอะไรก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าที่ไหนหรอกค่ะทำงานไม่มีสบายหรอกมีแต่ลำบาก ส่วนคนที่อยู่ทางบ้านทางประเทศไทยอ่ะบางครอบครัวเนี่ยไม่รู้หาว่าลูกไปได้ผัวฝรั่งแล้วสบายไม่ใช่นะคะลำบากอย่างยายเนี่ยยิ่งลำบากเยอะเลยเพราะพิการด้วยแต่ต้องทำงานนะคะ ต้องทำงาน จะใส่น้ำตาลนะคะ อันนี้น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลคือน้ำตาลเลยนะน้ำตาลบ้านเราน้ำตาลจากต้นตาลหรือไงเนี่ยรู้สึกจะใช่นะคะเดี๋ยวจะมาใส่นะคะ ก็ ดูว่าเขาไอ้นี่ยังแตกมันละ ขอดูฟักทองนิดนึงนะคะ เขาเป็นยังไงบ้าง อร่อย ยังไม่ได้ใส่อะไรเลยอร่อย กะทิก็มันดี นี่ห่ออยู่ที่ซองเดียวพอเลยค่ะ ได้หม้อเบลอเลย เดี๋ยวจะมาใส่น้ำตาลเดี๋ยวเปิดน้ำตาลก่อนนะคะ อุ้ยน้ำตาลติดกันเป็นก้อนอะไรเนี่ย ใส่น้ำตาลแล้วค่ะ เบาแก๊สหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเสร็จแล้วมาดูกันเสร็จแล้วจ้าแกงบวชฟักทองน่ากินไหมสีเหลืองอ๋อยเลย แหมเหมือนใส่สีเลยแต่ไม่ได้ใส่นะอันนี้ฟักทองที่นี่สีเขาจะน่ากินมาก แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวยายก็จะกินนะคะ วันหยุดก็ทำอาหารอร่อยอร่อยกินเองค่ะ ช่วงนี้กินฟักทองเนี่ยเพิ่งกินหวานครั้งแรกตั้งแต่ลดความอ้วนมายังไม่ได้โชว์เลยว่าลดไปเยอะแล้วนะคะความอ้วนนะคะลด แต่หน้าท้องยังไม่ฟิตค่ะหน้าท้องยังย้วยอยู่เพราะว่า ยายไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเวลาไม่มีนะคะ เวลาไม่มีนะคะ ก็ เนี่ยวันนี้เพิ่งวันแรกที่ได้กินหวานเลิกหมดเลยช็อกโกแลตเรื่องอะไรแต่ไอศครีมยังกินอยู่นะคะ <laughs> เพราะวันอาทิตย์จะไปกินกับแฟน